สวัสดีครับ คุณครูชาวลิต กับผม นายนรากรแสงอินทร์ เลขที่ สิบสี่ อยู่ชั้น ม ห้าทับสอง วันนี้ผมจะมา present งานเรื่องบ่อเกิดศาสนานะครับ นี่คือใบงานของผมครับ ใบงานเรื่องบ่อเกิดศาสนา ผมได้ทำมาสี่หัวข้อหลักๆ เดี๋ยวเราไปดูหัวข้อที่หนึ่งกันเลยครับ หัวข้อที่หนึ่ง ศาสนามาจากความกลัวของมนุษย์ มีการพยายามนำเสนอว่า ศาสนาเกิดจากความกลัวของมนุษย์ กล่าวคือ มนุษย์ในยุคแรกมีความกลัวต่อเหตุการณ์ทางธรรมชาติต่างๆ เช่น แผ่นดินไหว หรือภูเขาไฟระเบิด หรือคลื่นยักษ์ เราไปดูหัวข้อที่หนึ่งกันเลยครับ ที่ผมได้วาดมา นี่ครับผม รูปของหัวข้อที่หนึ่ง ไปต่อที่หัวข้อที่สองครับผม สอง ศาสนามาจากความเชื่อผิดๆ นักสังคมวิทยาบางส่วน มีความเชื่อว่าพระเจ้าหรือศาสนา เป็นผลมาจากประเพณีวัฒนธรรม เฉพาะของสังคมในยุคแรกเริ่ม รากฐานของของมันมาจากความเชื่อแบบผิดๆ นี่คือรูปที่ผมได้วาดมานะครับผม คือรูปนี้นะครับ ไปดูกันต่อที่หัวข้อที่สามครับผม สาม เกิดความต้องการดับทุกข์ เมื่อเกิดความทุกข์ก็จะไม่มีความสุข มนุษย์จึงหาเส้นทางการดับทุกข์ เมื่อเกิดความทุกข์เพื่อให้ตนเองนั้นมีความสุข นี่ครับผม รูปที่สามที่ผมได้วาดมา มาดูกันต่อที่หัวข้อที่สี่แล้วครับผม ความรู้ถึงภูมิศาสตร์ มีผู้ที่อยากอธิบายถึงที่มาของปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่เกิดขึ้น ทั้งที่ตนไม่เข้าใจ แต่มีผู้คนต่างๆ เชื่อและยอมรับ ว่าจะว่ามีปรากฏการณ์ทางธรรมชาติจริงๆ นี่ครับผม รูปที่ผมได้วาดมา ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ